ก่อนการรับชมโปรดกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปถัดไปขอบคุณครับ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้ข่าวสารที่จะนำเสนอให้ทุกท่านก็เป็นเรื่องของสิทธิบัตรทองที่สามารถดูแลผู้ป่วยไตวายเรื้อรังที่มีรายได้น้อยนะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.ได้อนุมัติสิทธิประโยชน์ให้กับผู้ป่วยไตวายระยะสุดท้าย ครอบคลุมการรักษา 3 วิธี ขณะที่กองทุนรักษาพยาบาลสวัสดิการข้าราชการและกองทุนประกันสังคม ก็ให้สิทธิ์แก่ผู้ป่วยไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายเช่นกันแต่การรักษาจะเป็นไปตามข้อกำหนดและเงื่อนไขของแต่ละกองทุน สำหรับผู้ป่วยไตวายเรื้อรังในระบบหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ หรือว่าบัตรทอง ปัจจุบันครอบคลุมการฟอกไต โดยผู้ป่วยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายซึ่งสิทธินี้เป็นของคนไทยทุกคน โดยเฉพาะผู้มีรายได้น้อย โดยโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายมีวิธีการบำบัดทดแทนไตอยู่ 3 วิธี คือการล้างไตผ่านทางช่องท้อง การฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมและการปลูกถ่ายไตซึ่งมีค่าใช้จ่ายที่สูงมาก ทำให้ผู้ป่วยในอดีตจำนวนหนึ่งเข้าไม่ถึงการรักษาและต้องเสียชีวิตลง ปัจจุบันขอย้ำว่าบัตรทองให้สิทธิประโยชน์แก่ทุกคน โดยปัจจุบันมีผู้ป่วยไตวายเรื้อรังกว่า 60,000 รายที่ได้รับประโยชน์จากการรักษาฟรี ช่วยลดภาระและความเดือดร้อนจากค่าใช้จ่ายได้เป็นอย่างดี นี่เป็นข่าวสารที่ผมนำเรียนให้ทุกท่าน หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ทุกคนนะครับขอบคุณนะสำหรับการกดติดตามกดไลค์กดแชร์สวัสดีครับ